ผมร้องใส่เฉลิมสารแปลงอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ คนละเพลงอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ออก
เออ เขาว่าเฉลิมมันไม่ใช่นี่หว่า เอ๊ะ อย่างมันไปทำสมอง เฉลิม เฉลิมสารแปลง ยกข้าวยากหมากแพงอ่ะ เอ๊ะ บอกเข้าอ่ะ งงกันน่ะแหละ เพิ่งนึกได้ว่าเรามีเพลงนี่หว่า
ครับ นี่คือบรรยากาศของการใส่เสียงทำสปอตหาเสียงนะครับ จาก mike studio นะครับ
มา
ทำงานกับพวกเรานะครับ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราใช้ซาวด์ดนตรีของเราเอง
เสียงมันไม่เข้า
ไม่เข้า อินอ่ะ ไปที่อินอ่ะ F4 อ่ะ
ก็พี่ตั้ง
พาเข้าไปดูนักร้องของเรานะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ
เอ๊ะ ปิดเสียงนั่นเหรอ
ปิดเสียง
ปิดเสียงตรงนั้นเลย
นี่
อ่ะ ขอ อ่ะ ไปเลย เผื่อได้ เผื่อฟลุก ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ อีกทีเดียว เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ ลูกจ้างโรงงาน เดี๋ยว ลูกจ้างโรงงาน
นี่ครับ บรรยากาศใส่เสียงครับ
ลูกจ้างโรงงานขอให้นายทุนเห็นใจ ลูกจ้าง <coughs> โรงงานขอให้นายทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลาย
ล้วนคนไทยมั้งเหรอ ล้วนแต่เป็นคนไทยมั้งเหรอ
ล้วนแต่เป็นคน อย่ากดขี่กันหลาย ล้วนแต่เป็น
อย่ากดขี่กันหลาย ล้วนแต่เป็นคนไทย ตันแต่ดันแต่ดัน
ลูกจ้างโรงงาน ลูกจ้างโรงงาน
ลูกจ้างโรงงานขอให้นายทุนเห็นใจ
หนึ่งเข้ามา ร่วมพัฒนาขึ้นละราคา เนี่ย ไปอีก ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ ฟังหน่อยดิ ไม่ดี ขอให้ได้เงิน เอามา ได้อยู่ กดคอไว้เลยอะ เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงิน เอ้ย อะไรวะ เอ้ย เอ้ย เอาไหม ให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ ฟังดิ
นี่แหละครับ เวลาอู้นี่อู้กั๋นง่ายสบาย แต่เวลามาใส่เสียงแต๊ๆ เนี่ย แต่ละพยางค์ แต่ละกำกว่าจะได้เนี่ยมัน
แหมกำ แหมกำ หมดเหล้าไปหลาย
บางทีจะเป็น 10 รอบครับ เนี่ยครับ อันนี้แค่คำว่าข้าวขึ้นราคาหรือว่าแค่หลายๆ นะครับ เหล้าหมดจะเป็นเกิ่งกลมแล้วเนี่ยครับ
เอ้ย เอาไหม อ่ะ มา อีกที ไร่เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคา ขอให้ได้เงินหลายๆ บ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้ ได้อะ
คำหนึ่งก็คือเป๊กหนึ่งครับ
ลูกจ้าง ได้ไหม
อีกที เนี่ย ได้ไหม ดี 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 ลูกจ้าง
เนี่ย
ต้อง ตรงเนี้ย ต้องให้เป๊ก เป๊ก เป๊ก
<laughs> คือพอเสร็จเพลงเนี้ยกับนักร้องก็จะเมาพอดีครับ เพราะว่าพยางค์ละเป๊กหนึ่งเลยอะ
เพลงนี้ค่าห้อง 300 ครับ แต่ว่าไอ้เนี่ยซื้อมานี่ปันป่าย
ว่าคืออันนั้นเหรอหมอกอะ พี่นิรันดร์อะ พี่นิรันดร์กับหมอกเอี้ยเนี่ย เหลือน้อยเดียวนะ
จนเบียร์นี่ในห้องนี่คือกลิ่นตัวเนี้ย
ลูกจ้างโรงงานขอให้ใน โอเค โอเค เอาละ เอาละ ฮ้อนละ ขอ โอเค
คนที่อยู่ข้างนอกก็จะลุ้นกันประมาณเนี้ยนะครับ
ไม่เอา เอามาเลย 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 เอามาเลย
นะครับ ตอนนี้
มาแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้ฟิลได้แล้วครับ บอกว่าท่อนแรกลื้อเลยครับ พอจะร้องใหม่
ตอนนี้เสียงมาแล้ว
ค่าห้อง 300 ครับ ค่าเหล้า 1,000 กว่าครับ <laughs> โอ้โห บอกแล้วครับ mike studio นะครับ ห้องอัดนี่คือใจสุดๆ นะครับ
ประสิทธิ์พร้อมพัฒนา โอ้โห ขอมาอาสาพัฒนาบ้านเมือง
อุ้ย ติดบ้านอย่างเดียว อุ้ย ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ เจาะบ้านอย่างเดียวเลย
เออ เหลือบ้านเจาะ
โอ้โห
เจาะ เจาะ เจาะ
ขึ้นมางามขนาดแล้ว สวยมากแล้ว พัฒนาบ้านเมือง บ้านเมือง เออ เนี่ย อย่างนี้ได้อะ
พัฒนา ขอมาอาสาพัฒนาบ้านเมือง
เกือบเนียน
เอ้ย เอาก็บ้านมาเดียวนะ
เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้มันโดนตรงไหนนะ พัดหรือว่าบ้านนะ
บ้าน
บ้านใช่ไหม
ลองฟังดู
ตาพัฒนาบ้านเมือง โอ้ บัดนี้ บัดนี้ เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ ใหม่
พัฒนาบ้านเมือง
ต้องได้ ต้องได้ ต้องได้
ต้องใส่ฮะ ต้องใส่แหมแก้วหนึ่ง
โอเค
ใส่แก้ว ใส่แก้ว โอ้โห
พี่หนงมาได้หนงแน่วันนี้นะ
พร้อมพัฒนา ขอมาอาสาพัฒนาบ้านเมือง
เต้ ขอฟังหน่อย ถ้ามันได้นะพี่
ให้รุ่งเรือง
อะไรอยู่
นำพาบ้านเมืองไปทำงานทันที
ขอใหม่ป่ะ ขอใหม่ป่ะ
ไปหัวใจพัฒนา เลือกประสิทธิ์เข้า
หรือว่าจบลงต่ำดีวะ มันเป็นคำตายเนาะ
ก้าวหน้าก้าวไกลเพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่า
โอเค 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 โอเค
กว่า
โอเค
กว่า
ก้าวหน้าก้าวไกล เพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่า เลือกคนรุ่นใหม่ เลือกประสิทธิ์ เทพโอภาส ขอโอกาสเข้ามารับใช้ ลุกขึ้นจับมือแล้วก้าวไป เข้าถึงเข้าใจคนบ้านเดียวกัน เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข้าวขึ้นราคาขอให้ได้เงินหลายๆ ลูกจ้างโรงงานขอให้นายทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลาย ล้วนแต่เป็นคนไทย เลือกประสิทธิ์เบอร์ 1 เข้ามา ร่วมพัฒนาให้ก้าวหน้าก้าวไกล
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ